เกือบเป็นแสนแล้วเว้ย
ซักเสร็จสักที
รวยแล้วเว้ยเราเงินต้องเป็นแสน
คุณครับคุณ
เอาเฮ้ยเอาเงินมาด้วย
เออคุณครับคุณครับคุณครับคุณทำเงินตกเอาไว้นะครับนี่ครับ
ความจริงแล้วอ่ะผมเก็บเงินเนี่ยได้ก่อนมันอีกนะครับ และผมเนี่ยก็เราจะเอาเงินมาคืนคุณแต่อยู่ๆอ่ะไอเนี่ยก็มาแย่งเงินจากมือผมไปอ่ะ
ก็ผมเห็นว่าคุณนะมัวแต่ยืนดูเงินนั่นแหละกลัวว่าเขาจะไปซะก่อนก็เลยรีบเอามาคืนให้อ่ะ
เออไม่ต้องมาโกหกหรอกแอบจิกเงินไปสักใบสองใบหรือเปล่าก็ไม่รู้
ผมไม่ได้เอาไปเลยนะครับนี่ถ้าคุณไม่เชื่อคุณจะค้นก็ได้นะครับ
ใจเย็นกันก่อนนะคะอย่าเพิ่งเถียงกันค่ะเอ่อขอบคุณพวกคุณสองคนมากเลยนะคะที่เอาเงินมาคืนให้ค่ะพอดีฉันรีบอะค่ะ นี่ค่ะน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากฉันนะคะ
ยินดีครับ
เอ่อผมรับไว้ไม่ได้หรอกครับผมจำเป็นต้องช่วยจริงๆ
แหม ถ้าเป็นพูดเอาเท่แต่ความจริงอะแอบขโมยไปหรือเปล่าก็ไม่รู้
คุณคะฉันเชื่อว่าคุณไม่ได้เอาไปหรอกค่ะขอตัวก่อนนะคะ
ครับ
เกือบได้เงินแสนอยู่แล้วเชียว ไอ้ชาวนานั่น มันไม่เข้ามายุ่งแล้วก็ป่านนี้รวยไปแล้วโถ่ นี่ดีวะ ยังไงเราก็ต้องเอาเงินแสนนั้นมาให้ได้อะ น้อง น้องน้อง น้องน้องดีกว่าน้องน้อง
อะไรอะพี่
มึงอยากได้เงินแสนหรือเปล่าวะ
พี่มีเหรอ อยากได้ดิ
มีก็บ้าแล้วแต่กูมีงานให้มึงทำสนใจปะ
งานอะไรอะพี่ เอาจริงดิพี่
โอ้ยน้องเอ้ยมึงจะกลัวทำไมวะ อย่างน้อยถ้ามึงโดนจับได้อะก็มีข้าวในคุกกินฟรีนะเว้ย ดีกว่าไม่อยู่ข้างนอกที่ต้องมาดิ้นรนเลยแบบเนี้ยโอ้ไปอยู่ในคุกดีกว่าเชื่อพี่
ก็จริงพี่ เอาก็เอาพี่
ใจปะตามพี่มาน้องตามพี่มา
ผู้หญิงคนนั้นไงพี่
เออ ผู้หญิงคนนั้นแหละ มึงทำวิธีไหนก็ได้นะเว้ยให้ไปแย่งกระเป๋าใบนั้นมา แล้วไปเจอกันที่จุดนัดพบ ไป
ช่วยด้วย มีโจรขโมยกระเป๋า ใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไหนวะ เออพี่พี่กระเป๋าได้มาแล้ว
เอากระเป๋ามาให้กู แล้วมึงอ่ะก็ไปหาที่แอบแถวนี้ด้วยเดี๋ยวกูแบ่งเงินให้
แบ่งก่อนไหมอะพี่
มึงใจเย็นดิวะไอ้ผู้หญิงคนนั้นน่ะมันจำหน้ามึงได้นะเว้ยไปเดี๋ยวกูแบ่งให้ไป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  <laughs> ไอ้โง่เอ้ย จะแบ่งให้มึงได้ไงวะ เงินตั้งเยอะขนาดนี้อ่ะ รวยแล้วเว้ยกูเป็นหลับสงีบแล้วตื่นมาค่อยมาใช้เงินดีกว่า
ไปไหนวะ
ไอ้ไอ้โอ๊ย อะไรวะมึงเป็นใครเนี่ยมันจับกูทำไม
ก็แกขโมยกระเป๋าของฉันไป
กระเป๋า คุณรู้ไงกระเป๋าอยู่ที่ผมอะ
ก็ในกระเป๋าของฉันอะ มันมี จี พี เอส นะสิ
จี พี เอส
อ่าคุณครับเดี๋ยวก่อนครับคือว่า ผม สงสัยผู้ชายคนเมื่อกี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันรู้ว่าคุณเนี่ยพกเงินเยอะขนาดนี้เนี่ยคุณระวังตัวไว้หน่อยก็ดีนะครับ
จริงเหรอคะ
ใช่ครับ ถ้างั้นผมว่าคุณลองหา จี พี เอส หรือว่าอะไรเอามาใส่ไว้ในกระเป๋าก่อนก็ดีนะครับเผื่อว่ามีใครมาขโมยอีกจะได้ติดตามได้ครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ
เอ้ยผมผมไม่เกี่ยวนะครับคุณกำลังเข้าใจผิดอะ
พูดแล้วคืนเงินเข้าไปคุณครับ
ไอ้ไอ้ไปกูอ้าว